เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญในขณะนี้เนี่ย คือผมเห็นว่ามีความพยายามสร้างประเด็นกันมากมาย ทั้งๆที่ต้องบอกว่าเอาจริงๆแล้วในขณะนี้เนี่ย รัฐธรรมนูญแทบไม่มีอะไรแก้แล้วนะ
อืม
เพราะว่าผลประโยชน์ขัดกันในเรื่องของรัฐธรรมนูญก็คืออำนาจหน้าที่ของสวซึ่งมีช่วงเดียวคือช่วง5ปี ซึ่ง11พฤษภาเนี่ยวันที่10พฤษภาเป็นวันสุดท้ายใช่ไหม11พฤษภาก็ถือว่า
หมดวาระ
หมดวาระไปแล้วแต่ว่าสวก็ยังทำหน้าที่อยู่ยังรักษาการอยู่นะครับ และการรักษาการเนี่ยมันก็จะมีการตีความกันอีกหรือเปล่า
อืม
ว่าถ้ารักษาการแล้วยังสามารถจะขยายเรื่องอำนาจหน้าที่ตามกรอบ5ปีได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ย เอาว่าเรื่องนี้ก็ไม่จำเป็นต้องแก้ไขนะครับ ส่วนประเด็นที่จะแก้ไขเรื่องที่มาของสวในขณะนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรมากมายนะคือสังคมอาจจะไม่ได้เห็นข่าวอาจจะไม่อะไรแต่ว่าในระดับพื้นที่เนี่ยผมทุกพรรคการเมืองเนี่ย นะครับหลายพรรคเนี่ยลงไปเตรียมการ ในเรื่องสวกันไว้แล้ว ถึงจะไม่ให้เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองนะแต่ว่าตัวแทนของนักการเมืองกันไปจัดวางพื้นที่ไปเตรียมคนเรียกว่าทำกันทุกจังหวัด
อืม
ทำกันอย่างเข้มข้นแต่ว่าไม่ได้เป็นกฎปรากฏเป็นข่าว แต่ประเด็นที่มันจะเป็นปัญหาเนี่ยก็คือเรื่องของ ประชามติ
อืม
คือประชามติเนี่ยจริงๆไม่ใช่เรื่องที่ต้องแก้ คือ พยายามไปแก้กฎหมายประชามติเพื่อไม่ให้เป็นประชามติ
ทำไมเห็นเขาเถียงกันเรื่องกี่ครั้งสองครั้งสามครั้งอะไรเนี่ยค่ะ <chuckles>
คืออย่างนี้คือจริงๆเรื่องนี้มันไม่ต้องเถียงกันหรอกมันก็ ประเด็นเนี้ยพี่ตู่เขาพูดอยู่บ่อยๆว่า ไอ้ประเด็นเรื่องธรรมนูญเนี่ยสมัย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเขาก็มอบหมายให้กับรัฐมนตรีพลังงานปัจจุบันก็คือพีรพันธ์เสรีภาพเนี่ย เป็นประธานแล้วก็ดำเนินการ แก้ไขศึกษาไว้ครบถ้วนหมดแล้ว
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ไปดูได้นะครับ ส่วนเรื่องประชามติเนี่ยชื่อมันบอกแล้วว่าประชามติคือต้องทำให้มันเป็นประชามติ แต่ในขณะนี้กำลังจะตัดตอนประชามติ เพราะว่า ถ้าเอาตามประชามติจริงๆหรือตามแนวทางที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้แล้วเนี่ยในขณะนี้ เรียกว่า แทบจะไม่ต้อง ไม่ได้แก้เอางี้ดีกว่า ไม่ได้แก้
อ๋อ
ไม่ได้แก้แน่นอน ยาก นะครับแต่ว่าก็ต้องยืนยันว่าประชามติมันคือประชามติ แต่ว่าสิ่งที่กำลังทำในขณะนี้ก็คือจะย่อย เพราะประเมินแล้วว่าถ้าเอาประชามติตามที่กำหนดประชามติก็หมายความว่าเสียงส่วนมากต้องเห็นด้วยใช่ไหมแต่พยายามจะลดสัดส่วนไปอันนี้ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มเป็นปัญหาขึ้นมา เพราะประชาชนก็จะยืนยันว่าประชามติต้องคือประชามติจริงๆไม่งั้นเอาเสียงส่วนน้อยที่เล่นสมการทางตัวเลขเล่นสมการทางคณิตศาสตร์แล้วเอากฎหมายเข้าไปแก้เนี่ยก็เท่ากับว่ามันจะไม่ใช่ ประชามติเพราะมันเป็นลดสัดส่วนจนเรียกว่ามันไม่ใช่ ประชามติ อีกอันหนึ่งที่จะเป็นมรสุมทางการเมืองในขณะนี้ก็คือในเรื่องของพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม
อืม
นิรโทษกรรมเนี่ยในขณะนี้เราจะเห็นว่า บางฝ่ายเนี่ยก็พูดชัด แม้แต่เพื่อไทยเนี่ยจะพูดชัดในกรณีของเรื่อง112นะครับแต่บางคนก็พูดไม่ชัดนะ บางคนก็พูดไม่ชัดบางพรรคก็พูดไม่ชัดว่าไปเริ่มต้นอะไรที่ไม่เป็นไปตามหลักนิติธรรมอะไรเงี้ยหรือยกตัวอย่างกรณีของคตสเนี่ย
อืม
คือผมต้องเรียนอย่างนี้ว่า ในกรณีของคตสเนี่ย เป็นการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อให้คดีเนี่ย ได้รับการแก้ไขนะครับแล้วก็ได้ดำเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพและก็รวดเร็ว
อืม
แต่ว่าอำนาจหน้าที่คตสเนี่ยไม่ได้มีอำนาจหน้าที่พิเศษอะไรเลย
อือฮึ
คือไปใช้กฎหมายปปชนั่นแหละเป็นตัวดำเนินการ
ซึ่ง แต่เลือกไม่ใช้ที่จะแต่เลือกที่จะไม่ใช้ปปช
คือมันอย่างนี้คือรากของมันเนี่ยคือในขณะนั้นเนี่ยปปชเนี่ยทำงานล่าช้า
อา
แล้วมันไอการทำงานล่าช้าของปปชแล้วตกอยู่ภายใต้อิทธิพลทางการเมืองเนี่ย นะครับ มันทำให้หลายคดีเนี่ยมันมีผลเบี่ยงเบนแล้วมันก็ถูก ดึงไป
อือฮึ
คณะก็เลยตั้งคณะกรรมการคตสขึ้นมาคตสขึ้นมาก็ไปเอาอำนาจของปปชนั่นแหละมาใช้ในคตสไม่ได้ไปเพิ่มเติมอะไรเป็นกรณีพิเศษใช้อำนาจจากปปชเพียงแต่ว่าทำคดีให้มันเร็วขึ้น
อือฮึ
ส่วนประเด็นว่าบางกรณีบางบุคคลที่เป็นคตสนั้นเนี่ยเป็นผู้มีส่วนที่มีความขัดแย้งมีความอะไรต่างๆพวกนี้
อืม อา
ในทุกคดีที่เข้าไปสู้คดีเนี่ยหรือก่อนที่จะสู้คดีเนี่ย ก็ คนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาหรือถูกร้องเนี่ย เขาโต้แย้งคัดค้านได้
อืม
เขาก็ให้โต้แย้งคัดค้านพอโต้แย้งคัดค้านคนนั้นเขาก็ไม่เข้า
อืม
ก็เป็นคนอื่น ก็คือเอากันจนเคลียร์ ไปถึงชั้นศาลก็โต้แย้ง
อืม
แล้วก็โต้แย้งก็ให้โต้แย้งองค์คณะผู้พิพากษา ได้ด้วยนะ ได้ด้วย ทีนี้ประเด็นของคุณของกรณี ของนักโทษชายทักษิณเนี่ย
ค่ะ
คือมันเป็นประเด็น ครึ่งครึ่งกลางๆของตัวนักโทษชายทักษิณเอง คือในขณะนั้นถ้านักโทษชายทักษิณจะอ้างหลักการเนี้ย นักโทษชายทักษิณจะต้อง ไม่สู้คดี เพราะตัวเองเลือกที่จะหลบหนีอยู่แล้ว
อือฮึ
เข้าใจไหม คือเลือกที่จะหลบหนีไปอยู่แล้วนะครับเลือกที่จะหลบหนีไปอยู่แล้ว ฉะนั้นก็ไม่ต้องสู้คดี
อืม
แต่ต้องไม่ลืมว่า คุณทักษิณเนี่ยเข้ามาสู้คดี ทีนี้พอสู้คดีเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรได้เปรียบเสียเปรียบแล้วนะ เพราะบรรดาเอกสารต่างๆกันเนี่ย ก็ได้รับไปหมด มีเวลาเพียงพอในการที่จะไปศึกษาในการที่จะเตรียมประเด็นในการซักค้าน และผลก็ออกมาตามนั้น ผลออกมาหมายความว่าบางคดีนักโทษชายทักษิณก็ยกฟ้อง
อืม
บางคดีก็ถูกลงโทษ
อืม
คือถ้าเอาคำวินิจฉัยคำพิพากษาของศาลมาดูเนี่ยผมคิดว่าแม้แต่ทนายความของคุณทักษิณเองที่ปรึกษากฎหมายของนักโทษชายทักษิณเองเนี่ยก็เถียงไม่ออก
อือฮึ
เถียงไม่ออกคือถ้าคำพิพากษามันไม่อาจยอมรับได้เนี่ย สังคมมันจะ ไม่สงบ แบบนี้นะครับและนักโทษชายทักษิณก็ยังมีโอกาสที่จะต่อสู้คดีแต่ว่า
ค่ะ
ต่างๆนานาในการเขียนคำพิพากษาเนี่ย เขาจะยึดโยงทั้งหมด คือพี่น้องประชาชนที่ไม่อ่านเนี่ยก็จะรู้สึกแบบหนึ่ง
ค่ะ
แต่พี่น้องประชาชนที่อ่านอย่างผมเนี่ยผมอ่านทุกสำนวน ผมอ่านทุกสำนวน ก็ชัดเจน
อืม
เพราะอย่างผมยกตัวอย่างอย่างคดี ของคดี กรุงไทยเนี่ย คดีกรุงไทยเนี่ยนะครับ ผมก็มีโอกาสพูดคุยผมก็บอกคดีกรุงไทยเนี่ยมันไม่มีข้อมูลเชื่อมโยงถึงนักโทษชายทักษิณเลย ไม่มี คือมีแต่คนใช้คำว่าบอส ใช้คำว่านาย แต่ว่าไม่มีใครยืนยันได้
ค่ะ
นะ อันนี้มันก็ทุกอย่างมันก็จะไปตามพยานหลักฐานของมัน นะครับ มันไม่ได้มีการ กลั่นแกล้งกันคือการกลั่นแกล้งกันในทางคดีนี่ต้องบอกว่า ยากมากๆ
ทีนี้ การที่มีการแก้ไขให้คดีอาญาบางประเภทไม่มีอายุความแล้วก็ยังให้ศาลมีอำนาจพิจารณาคดีอาญาลับหลังจำเลยได้หรือว่าการแก้ไขหลักเกณฑ์การได้รับพระราชทานอภัยโทษอย่างไม่เป็นธรรม ตรงนี้ทนายนกเขาคิดว่า
คือเดี๋ยวนะประเด็นแรกคืออะไรนะ
การให้คดีอาญาบางประเภทไม่มีอายุความ
คือมันอย่างนี้คือในหลักอันเนี้ยนะครับในเรื่องคดีทุจริตเนี่ย มันก็มีการใช้กัน หลายที่ไม่ใช่ไม่อย่าไปคิดว่าใช้ที่ประเทศไทย แต่ว่าหลักเนี้ย มันไม่สามารถที่จะเอามาใช้เป็นผลย้อนหลังได้ เข้าใจไหม
อืม
เหมือนนักโทษชายทักษิณเนี่ย เขาก็ไม่ได้รับผลกระทบจากการคดีที่ไม่มีอายุความนะ
อืม
ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเพราะว่าคดีเขามันเกิดก่อนที่ กฎหมายอันนี้จะบัญญัติขึ้น นะครับมันก็คนละส่วนแต่อันเนี้ย
อืม
มันเป็นมาตรการในเชิงการป้องกันเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชัน
ป้องกัน ในอนาคต
แล้วก็เป็นเห็นความเห็นพ้องต้องกันนะเพราะว่า ทุจริตเป็นต้นตอปัญหาร้ายแรงและทุจริตทำให้ประเทศวิกฤตหลายครั้งและไม่พัฒนาเท่าที่ควร นะครับอันนี้ก็เป็นหลักการที่ยอมรับกันโดยทั่วไปนะครับ อีกประเด็นหนึ่ง
ให้ศาลมีอำนาจพิจารณาคดีอาญาลับหลังจำเลยได้
คือในกรณีนี้ ในการพิจารณาคดีลับหลังเนี่ยจำเลยเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะค้าน จะไม่ให้มีการพิจารณาคดีลับหลังก็ได้หรือบางกรณีตัวจำเลยเองจะเป็นผู้ขอพิจารณาคดีลับหลังเองก็ได้ นะครับ ทีนี้ไอ้กรณีที่ไม่ให้พิจารณาให้พิจารณาคดีลับหลังได้เนี่ยก็คือชัดเจนแล้วว่ามันมีการหลบหนีกันในบางคดีเพื่อจะเอาประโยชน์จาก อายุความ แล้วก็มาอ้างเรื่องการดำเนินคดีฝ่ายเดียวแล้วก็มาร้องภายหลัง คืออันนี้ก็เป็นการเล่นแร่แปรธาตุทางกระบวนการยุติธรรมของฝ่ายผู้ถูก ฟ้องหรือถูกกล่าวหา อันนี้ก็เป็นหลักการที่ยอมรับว่ามันต้องแก้ปัญหาเหล่านี้ฉะนั้นมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ
อืม อีกอันหนึ่งก็คือแก้ไขหลักเกณฑ์การได้รับพระราชทานอภัยโทษอย่างไม่เป็นธรรมทำให้นักโทษอื่นๆได้รับความเดือดร้อนไปด้วยโดยมีเจตนาเพียงเพื่อไม่ให้คุณทักษิณกลับเข้ามาในประเทศหรือหากจะกลับก็ต้องยอมรับโทษตามคำพิพากษา
คือเรื่องนี้มันอย่างนี้มันไม่มีใครบังคับคุณนักโทษชายทักษิณได้ คือนักโทษชายทักษิณเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า เป็น อันแรกต้องยอมรับก่อนว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า ยังประสงค์จะเป็นคนไทยหรือเปล่า ยังยอมอยู่ภายใต้กฎหมายไทยหรือเปล่าถ้าเขาไม่ยอมอยู่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ถ้ายอมอยู่เนี่ยจะมาเอาสิทธิพิเศษแตกต่างจากคนอีก60 กว่าล้านคนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์ก่อนหน้านี้เนี่ย แม้แต่คนที่เป็นหม่อมเจ้าเป็นอะไรก็ติดคุกนะ ก็ถูกดำเนินคดีเหมือนกันนะฉะนั้นในเรื่องนี้คือถ้าไม่ศึกษาประวัติศาสตร์ก็จะนึกว่า โอ้โหบ้านเมืองนี้มันมีอภิสิทธิชนนะไม่มีแต่อภิสิทธิชนในขณะนี้มันเห็นคือเห็นตัวนักโทษชายทักษิณนี่แหละอย่างเต็มตัว แล้วก็ไอ้เรื่องไอ้ประเด็นเหล่านี้มันเป็นประเด็นที่ต้องบอกว่า มันไม่ได้เป็นจริง แต่ว่าพยายามที่จะมาอธิบายให้ดูมีเหตุมีผลต่างๆคือคุณเลือก
ว่ามันไม่เป็นไปตามหลักนิติธรรมอะไรแบบนั้น
คือ ตรงไหนที่ไม่เป็นหลักนิติธรรมเอาตรงนี้ก่อน เอาตรงไหนที่ไม่เป็นหลักคือต้องพูดให้ชัดว่า ไม่เป็นไม่ตามหลักนิติธรรมเนี่ยมันช่วงไหน คือหนึ่งประเทศนี้ใช้ระบบกล่าวหา ประเทศนี้มีการปล่อยตัวชั่วคราวตั้งแต่ว่าไม่ต้องวางหลักประกันจนมีการวางหลักประกันและพัฒนามาจนซื้อ หรือ ซื้อประกันอิสรภาพ อะไรจากบริษัทประกันภัยมี คุ้มครองทางยุติธรรมซึ่งสามารถขอ จากเนี้ยมาในการปล่อยตัวชั่วคราวได้ แต่ในขณะเดียวกันกฎหมายก็มีการกำหนดพฤติกรรมในการที่จะปล่อยตัว ชั่วคราวในอะไรต่างๆ ซึ่งก็เป็นหลักสากล กฎหมายวิอาญากับอาญาบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกฎหมายที่ดีลำดับโลกนะ มีมาตรฐานการคุ้มครองเนี่ยดีลำดับโลกเลยและ ระดับโลก แล้วถ้าบอกว่าไม่นิติธรรมเนี่ยคือต้องเอาให้ชัดว่า ไม่เป็นไปตาม หลักนิติธรรมช่วงไหน นักโทษชายทักษิณยกตัวอย่างเขาหนีคดีบางคดีเขาไม่ได้สู้คดีนะแต่เขามีทนายก็ยกฟ้องเห็นไหม ถ้าไม่สู้คดีแล้วบอกว่าไม่มีหลักนิติธรรมทำไมไม่ลงโทษไปเลย แต่บางคดีเขาสู้คดีก็ลงโทษ ที่บอกว่าไม่มีหลักนิติธรรมเนี่ยมันคือตรงไหนแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีซะเลยผมยกตัวอย่างอย่างคดีการชุมนุมเนี่ย ที่คนชุมนุมส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้พูดกันเนี่ย คือการตั้งข้อกล่าวหาของพนักงานสอบสวนและการฟ้องคดีของอัยการ ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะดำเนินการผมรอให้คดีเสร็จสิ้นก่อน คือการที่คุณตั้งข้อกล่าวหาแก่ผู้ชุมนุมว่าเป็น กบฏล้มล้างการปกครอง และเป็นเรื่องของ อะไรนะก่อการร้าย
อืม
คือในกระบวนการสอบสวนในการพิจารณาของอัยการเนี่ยรับรู้รับทราบดีอยู่แล้วว่า ไม่เป็นไม่ผิดไม่เข้า แต่คุณเลือกตั้งข้อกล่าวหาเหล่านี้
อืม
เพื่ออะไร เพื่อสร้างภาระทางคดี
อืม
เพื่อให้สังคมเหยียดหยามดูถูกสร้างความเกลียดชัง นะครับ เสร็จแล้ว พอไปถึงศาล ก็เรียกหลักประกันที่สูงมาก
อืม
เป็นภาระทางด้านการ ยื่นหลักทรัพย์ในการปล่อยตัวชั่วคราว แล้วก็พอเจอข้อหาไม่ว่าจะเป็นกบฏเป็นก่อการร้ายเนี่ยก็จะกลายเป็นเรื่องว่าต้องถูกห้ามออกนอกประเทศอีก จะออกนอกประเทศก็ต้องไปยื่นคำร้องขอเป็นครั้งๆแล้วต้องวางหลักประกันเพิ่มไปอีก อย่างคดีชุมนุมโดยทั่วไปเนี่ยข้อหาที่เกิดขึ้นก็คือ มั่วสุม
อืม
ทำให้เสียทรัพย์
ค่ะ
ฝ่าฝืน คำสั่งอะไรต่างๆพวกนี้
อ่า
ซึ่งเอาเบ็ดเสร็จเลยเนี่ย ประกันเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสัก 100,000 บาท แต่นี่600,000 800,000นะ คือเรื่องราวเนี้ย ไอ้อันเนี้ยคือเจตนาจงใจ ทั้งตำรวจทั้งอัยการเนี่ยรวมหัวกัน เนี่ยกลั่นแกล้งสำหรับประชาชนที่ใช้ สิทธิเสรีภาพ คือบางเรื่อง มันโดยพยานหลักฐานอะไรต่างๆพวกนี้ มันไม่ถึงอยู่แล้ว แต่ว่าโดยส่วนเนี้ยพี่น้องประชาชนก็ไม่ค่อยได้ไปร้องกัน แต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำ ไอ้ที่แบบตั้งข้อหาเกินอัยการก็ฟ้องข้อหาเกินและยกฟ้อง ประเทศญี่ปุ่นเขาแก้ไขปัญหานี้ยังไง
ค่ะ
อัยการเนี่ยถ้าคุณฟ้องคดีไปแล้วยกฟ้องนะคุณฟ้องเข้าไป10ข้อหาศาลลงแค่3ข้อหาอีก7ข้อหายกฟ้องอัยการต้องโดนตั้งกรรมการสอบนะ หรือคดีที่คุณสั่งไม่ฟ้องเขาแล้วเขาไปฟ้องเองแล้วศาลรับฟ้องแล้วลงโทษได้อัยการต้องถูกตั้งกรรมการสอบและต้องออกจากราชการต้องพักราชการทันที อันนี้ถ้ามันจะพัฒนาระบบมันก็ต้องทำไปตามนี้